ผู้ฟังเอ๋ย เฮียมจักเผยวจีตานขานน้ำเลืองคุณความดี บารมีงามแสนทั่วแดนใดกะลือยอง สืบในของแนวเข้าศาสนาพุทธเฮาบ่ลืมไล่ปะปอย เพิ่นนำห้อยสืบสร้างเอาไว้ให้หงเฮือง ในกำเขตฝ่ายเบื้องผืนแผ่นเจริญสุข ศรีสะเกษบ่มีทุกฮีดห้อยคุ้นเข่าพระอาจารย์ผู้เพิ่นโฮมเพิ่นเต่าได้นำผ้าสร้างก่อ วัดไตรสามัคคีเพิ่นได้ต่อร่วมเขตสามหมู่บ้าน สัมพันธ์เชื่อมนอพระธรรมนี่แล้ว
อาราธนาข้าขอย่อก่อนนอบน้อมในพระศาสนา พุทธธรรมเลิศล้ำบูชา สักการะว่าดังใจ งามในบุญบารมี ส สุภสีดิทีบวร มหิศรพาทรไทยในโลกา บาดเบืองเฮืองหงนำพา วัฒนาสถาพรชัย เลือกไกลทั่วแคว้นธานี วารณี ยอยกกรบันบอนสรรเสริญบุญญา งามลำคำจนพระศาสนา ผู้นำพาศรัทธาหลั่งไหล หุ่งหังใส ในทางแก่นบวร
งามแสนอ่อนซ้อนสิริวันทนอมพร้อมเพรียงลา อาราธนาบูชายอดแก้วงดงามเพลิดเพลวปกคุ้มเกสี บุญพลาหลวงพ่อประทานพรนี้กำทินธานีศรีสะเกษจวบการบุญอานันต์เฮืองห้องส่องสีวัดไตรสามัคคีเจริญลำวัฒนา ผู้นั่งล้วนมวลประชาแซ่สองสัทธาสิริวัฒนาธรรม
การกุนเกลือบ้านสันพระอธิการธงชัยกตาธรรมโม ผู้ดำรงศาสนาให้ของมันซึ่งหาสามนั้นก็ตั้งวัดขึ้นมา ปรารถนาห้องบุญห่วมสร้างสามเขตหมู่บ้านกลมเกลียวเหนียวกันนามสาทานวัดไตรสามัคคีบ้านบัวบาวานีบ้านน้องคู่คู่กัน จวนบ้านบ้านปลาเดิดน้อยสืบสร้างน้ำหอยเป็นศูนย์รวมจิตใจ ในพุทธศาสนา บำรุงมา ถึงคลาแล้วตามแนวต้นปีสองห้าหกห้าท่านพัฒนา อารมณ์แดนนี้ สุดสมมาดนนานปีท่านจึงได้มีดำริบำรุงไว้เฮืองใสในเจตนาทานองค์พระอาจารย์สมเกียรตินี่ละนอ ยอย่องบุญเจ้ามิ่งมหาสร้างเสริมวัฒนาเจริญเพลิดแพล
เป็นอย่างบุญล้นแล้วงามพองแผ้วแก้วแก่นไตร ลำลึกในคุณงามความดีพระอาจารย์สมเกียรตินี้ดีดาสุขสมสร้างปฐมสยมไทยนาคาในจินตานาเกาะเมืองบาดาลงามตระการสง่าภาพื้นน้อมถวายย่อยืนอาศิรกรานวันทา ศรัทธาทั่วแดนคานาชื่นชมดีดาพระอาจารย์คำบอกย่อสรรเสริญบารมีคุณความดีอันงามล้วนส่วนสู่ผู้พัฒนาผู้คอยสร้างสานำพาบ่วางไว้ น้อมถวายอาราธนาพระคุณเจ้ายังยืนตราบเท่าสถิตเสถียรสถาพรแก่นบวรศาสนาคำชูลำลิงเอ็นดูผู้วัดไตรสามัคคี ศรีสะเกษหงเรืองเรื่องสีย้อนบุญคุณทวีสิริมงคลนา บัดนี้ยามดีที่ว่าดีเลิศแล้วผู้ชาแนวแก้วคุณล้นเปี่ยมตั้งเทียนทองบุพพาย่อวายลาลึกในแก่นธรรมเฮืองสีคูณคำดีสุภสีย่อน้อมสาธุย่อเหนือเสียน นี่แล้วผู้พำเพียรปุนแปลงนำไว้ ศรัทธาไทยไหลโฮมเสริมทรงตามประสงค์ดำรงยิ่งแล้วคู่แนวควรบ่ไหลงามวิไลวัดไตรสามัคคี แม่นงามล้นหลาย
ท่านเอ๋ยศูนย์รวมใจประชาทั่วถิ่นพื้นแผ่นดินเมืองศรีเฮานา ด้วยปัญญาพระอาจารย์พาสร้างกุ เกื้อนำคำจุนยิ่งแล้วแก่นแก้วพระศาสนา ขอบูชายอดถวย บัดนี้ขออำนวยพรชัยในดาวกุมเหลื่อมเอาไทยเอาน้องพี่พระอาจารย์สมเกียรติวานี มิ่งศรีสวัสดิ์พิพัฒน์พรขอแถมพรพรรษายืนยาวเอาใจบูชา ล้นคุณาน้อมถวย
งามจรัสพิพัฒสถานมงคลทั่วเขตภูวดลสรรเสริญบูชาเกื้อกูลก่อหนอแนวพระศาสนา
งามจรัสพิพัฒสถานมงคล ทั่วเขตภูวดลสรรเสริญบูชาเกื้อกูลก่อนอแนวพระศาสนา
เมื่อพญายมมาราชหันแล้วยังตนแก้วเตปามาในก็พา ก็พาสาไลแจ้งจอนสาลาดรู้ร้อนตุงอัน ว่าพันเตคาเลเจ้าตนบุญมั่งเจ้ากูลุงจางพระเทศเขนได้มานั้นจา ติปาตาโกมหาเถระเตปามาไลก็ขานกำไปเลียวหลิมว่าเราลุงจากจุมปูตีบเมืองคนมาก็กำพัฒนามังไข่ โปรดผงมวลสัตว์อันต้องตนอยู่ในอาบายแต่นี้หนียามาลาจาอาหา พญายมมาด่านก็จิงโยกนิ้วหวานวันตาวากาเดเจ้ากู้ผู้มีบุญหมั่งโจมสาลาดดูหลอดอันว่าเจ้าเมืองนองจุมปู เขายังกะตำบุญมีหมั่งรู้ว่าเขากะตำบามีหลายอันจา
ของตานตกต่ำยอบขวนเก่าลางเตื้อมัวเมาเนียบหอบตันได้พอขัดสีลางเตื้อได้เดือดดาตีเด็กอ่อนเขาจาง ออดอ้อนกวนกินโหได้ยินออกปากเป็นกำลายหากลนแรงได้จากแข่งขาหนับกำลายหยาบปาโล มีโมโหคิวโขดผู้ข้าตั้งหลายก็ว่าเป็นโทษเวรกรรมกลัวเป็นวจีกรรม กรรมปากกลัวเป็นบาปเป็นกรรมนอนได้ขาดตำเป่าฟังนอนยืนนั่งคำกายเหงื่อไข่น้ำลายไหลตกใส่ตังเส้นผมน้อยใหญ่ตกหล่นใส่ของตานโดยความประมาทลาสากลัวเป็น